สองพัน บาทนะครับแพ็คในเกมของเซิร์ฟไทยและเดี๋ยวพี่สลับฉากเอาภาพขึ้นมาให้ดูแพ็ค สองพัน บาทในเซิร์ฟจีนไอสัตว์น้องต่างกันสุดขั้วครับแพ็ค สองพัน บาทเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟจีนนะแต่ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็คนไทยอะอันนี้แผ่นดินเกิดของเราเราต้องสนับสนุนประเทศไทยนะครับเราต้องสนับสนุน Garena นะครับเพราะว่า Garena เขาซื้อเกมให้พวกเราเล่นเราต้องสำนึกบุญคุณของเขาแล้วก็เติมเก็บฮะใช่เหรอวะ
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends พับ จี Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้ผู้ติดตาม สองแสนครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับน้องๆช่วงเนี้ยก็ไม่ค่อยมีคลิปลงอ่ะนะครับก็เลยต้องมาเสียเงินกับแพ็คในเกมซึ่งเอาจริงๆนะเดี๋ยวพี่อ่ะจะเปรียบเทียบให้ดูนะเนี่ยอันนี้คือ สองพัน บาทนะครับแพ็คในเกมของเซิร์ฟไทยและเดี๋ยวพี่สลับฉากเอาภาพขึ้นมาให้ดูแพ็ค สองพัน บาทในเซิร์ฟจีนไอสัตว์น้องต่างกันสุดขั้วครับแพ็ค สองพัน บาทเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟจีนนะแต่ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็คนไทยอ่ะอันนี้แผ่นดินเกิดของเราเราต้องสนับสนุนประเทศไทยนะครับเราต้องสนับสนุน Garena นะครับเพราะว่า Garena เขาซื้อเกมให้พวกเราเล่นเราต้องสำนึกบุญคุณของเขาแล้วก็เติมเก็บฮะใช่เหรอวะอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวไงผมมารีวิวแพ็ค หกจุดหก นะครับซึ่งเอาจริงแพ็ค หกจุดหก โอเคทุกคนแค่นี้ก็เห็นแล้วนะแค่นี้พวกมึงเห็นแล้วนะแพ็คแพลตินัมแม่งเอารูป silver มาใส่นะครับแพ็คโกมึงเอารูปแพลตินัมมาใส่แพ็ค silver มึงใส่เอารูปโกมาใส่คืออันนี้ผมบอกเลยนะเขาไม่ได้ทำงานช่วยหรือทำงานไม่ดีผมบอกก่อน Garena ไม่ได้ทำงานช่วยหรืองานไม่ดีนะมันเป็นแบบทดสอบไหวพริบเขาทดสอบไหวพริบพวกมึงอยู่เห็นปะพวกมึงที่ดู stream สดพี่หรือว่าดูคลิปพี่พวกมึงไม่ทันสังเกตก็พี่ไม่บอกถูกปะแค่นั้นเลย Garena ไม่ได้ทำงานช่วย Garena ไม่ได้ผิดพลาดอะไรครับกูบอกเลยเขาทดสอบสติปัญญาพวกมึงเข้าใจปะว่าสติปัญญาพวกมึงมันดีขนาดไหนแค่นั้นเลยครับน้องชายแต่ถ้าเกิดสติปัญญาพวกมึงแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยก็จบถูกไหมครับก็ผ่านนะครับงั้นเรามาที่แพ็คถูกไปก่อน หกจุดหก โกกูจะเรียกโกหรือ silver ดีเรียกเป็น silver แล้วกัน หกจุดหก silver นะครับเพื่อนไปครับอันแรกเอาทุกแพ็คเอาทุกแพ็คแล้วก็อันนี้ก็คือได้ หกพัน เอ็ม นะครับแล้วก็ได้การ์ดพวกนี้สามใบสี่ใบห้าใบหกใบเปิดเลยครับเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอันแรกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มึงทำดีดีไอบอลหัวลูกชิ้น
อืม ก็ทำให้ดีแล้วไงเพื่อนก็เห็นไหม Garena เขาไม่ได้เออเขาไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดครับเขาทดสอบแค่เลยเขาเรียกทดสอบกับเพื่อนทดสอบพวกมึงเฉยๆใครจะทำผิดพลาดงานง่ายๆเอออ่ะเพื่อนแพ็คต่อไปครับแพ็คโก หกจุดหก นะครับ super gold ห้าร้อยบาทครับอันนี้ก็ได้ใบพวกนี้อย่างละสองเนาะแต่ก็ได้ สองหมื่น เอ็ม เกลือกูกล้าพูดเลยแล้วก็อันนี้ไปก่อนครับอ่ะมึงก็ดูเอานะเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบไม่ได้เฮียเลยเหมือนกันอันนี้เท่าไหร่นะห้าร้อย โอเค โอเค ได้ได้ทาชแย่ไหม ในมุมมองผมผมมองว่าแย่แล้วกัน การ์ดพวกนี้มันไม่เคยมาแจกเลย ไม่ควรมาแจกแล้ว อืม ค้าง ได้แล้วครับเพื่อน โอเค ไฟมาครับ เอ พี แอล เนเธอร์แลนด์ อาร์ ดับเบิลยู บี หรอ ตำนานเลี้ยวภูลตำนานเลี้ยวภูลครับ หมื่น M โฮเวอร์ เอฟ เอ ห้าร้อยนะ จี เอ็ม ห้าร้อยนะเพื่อน แพ็คห้าร้อยนะครับ น้องชาย แพ็คห้าร้อย อาร์ ที เอ็น เออ ห้าร้อยบาทอันนี้ ทีมงานกูซื้อห้าร้อยนี่ ด็อกบาร์ต่อไปจะเป็นแพ็คราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นแพ็คที่แพงที่สุดของ หกจุดหก แล้วนะครับแต่ว่ากูขอฝากด้วยว่าแก้ชื่อกับรูปให้มันตรงกันหน่อย ไอสัตว์กูสับสน ไปครับเพื่อนพันสองอันนี้พันสองได้ สี่หมื่น เอ็ม เนี่ยแล้วก็ได้การ์ดพวกนี้อย่างละสองใบ ก็ดูจากการ์ดแล้วผมว่าเกลือแล้วกัน ดูจากการ์ดแล้วผมว่าเฮียแล้วกัน คนโง่เท่านั้นแหละที่ซื้อ คนฉลาดฉลาดเขาไม่ซื้อนะ มีคนบอกมึงไงโง่มึงซื้อแล้วใช่ จัดไปครับเพื่อน ใบแรก ของแพ็ค หกจุดหก ในราคาที่แพงที่สุด ค้างเหมือนเดิมครับ เอฟ เอ ไปเลย สาธยายไปก็เท่านั้นแหละ เย็ดแหมม เอฟ เอ ครับ อิตาลี ซี เอ็ม อิตาลีเหรอ ซี เอ็ม อิตาลี สองหมื่น เอ็ม ครับ สองหมื่นเก้า เอาผมตีไปสามหมื่นแล้วกัน แล้วใบนี้ผมขอเป็นบวกแปดได้ไหม บวกเจ็ดกับบวกแปดสำหรับปี เอช จี ผมบอกเลยเป็นปีที่ไม่ได้ดีมาก กลางๆแล้วกัน อาร์ ที เอ็น เนี่ยตัวกากเยอะมาก พลัง เก้าสิบเก้า ขึ้นไป เก้าสิบเก้า ขึ้นไป ถ้าเกิดได้บวกแปดมันคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ โอ้โห น้อยเหี้ยๆนะครับ ไปเลยครับทุกคน ผมบอกเลยพลังแม่งน้อยเหี้ยๆ อาร์ ที เอ็น ครับ ไฟมา อิตาลีครับ แคมอิตาลีเหรอ แคมอิต สองแสนกูว่าพันห้าเนี่ยปั๊มเอ็มได้ประมาณเกือบห้าแสนล้านแล้วนะครับสองแสนไม่ต้องดีใจเฮียอะไรกันเพื่อน อย่าดีใจเลยน้อง ไปครับไปต่อเพื่อน ไม่ได้คุ้มครับ เฮจจีหน่อยขอ เฮจ จี โอ้อาเทียนครับ ใครอ่ะ ดีดีเย่หรอ ดีดีเย่ด็อก ยังเหลือแพ็คสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือแพ็ค สองพัน บาทนะครับ แพ็ค World Class เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ สองพัน ไม่แล้วเพื่อนๆเข้ามาแล้วคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมก่อนได้ไหมอะตอนเนี้ย ผมเติมแพ็คเดียว สองแสน รวมทุกอย่างได้แค่ แปดหมื่น จริงปะเนี่ย อุ๊ย ของครับคุณฟาร์ม อ่ะ คุณฟาร์มมาหนึ่งแบงค์แดงแล้ว ยังไงก็ต้องเปิดแล้วครับทุกคน มาครับทุกคน มากันต่อครับ หลังจากเปิดแพ็ค หกจุดหก ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละ แม่งชื่อแพลตินัม รูปแม่ง silver ชื่อโกแม่งรูปแพลตินัม ไอ้สัส สุดท้ายครับ แพ็ค World Class มึงจะ World Class ตามชื่อที่มึงบอกกูหรือเปล่า สองพัน บาทครับน้อง ง่ายๆนี่ผมหมดเป็นหมื่นนะเนี่ย ประเด็นตอนแรกนึกว่าถูกนะ ไปมามามาเปิดหลายแพ็คเป็นหมื่นนะเนี่ย ได้ อ่ะผมใช้คำว่าได้ เอส พี แอล บวกแปดแล้วกัน อันนี้ก็ได้ อาร์ ที เอ็น บวกหกแล้วกัน แล้วก็ได้บวกแปด บี ที บี แล้วกัน นะครับ แล้วก็ได้เงิน แปดหมื่น สรุปสมพรปาก กูได้กากทุกอย่างในแพ็คพวกมัน อ่ะ เดี๋ยวไงมาลุ้นที่แพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าแพ็คนี้น่าจะ น่าจะเกลือ นะครับ ขออนุญาตกดที่คำว่าชิ้น ไปครับทุกคน ใบแรก กาลีน่า ถ้าเกิดจะให้กูอวยให้เกมมึงดีอ่ะ มึงต้องให้ของกูดี ไอ้ควาย อันนี้ด่าตัวเอง ที่รู้อยู่แล้วก็ยังไปเติมนะครับ โทษใครไม่ได้ครับ ของทุกอย่างโทษใครไม่ได้ครับ เรารู้อยู่แล้วครับ ต่อไปครับ การนี้ เอส พี แอล เห็นไหม แทง กูปวดหัวเลย กูถึงกับต้องกายภาพบำบัดเลยเฮียการแพ็คก็ สองพัน ไม่ถึงหมื่นเอ็ม อ่ะทุกคนครับ สองพัน บาทครับทุกคน สุดท้ายแล้ว อันนี้คือจริงๆหมดเหยียบหมื่นเลย หมดเหยียบหมื่นเลยนะครับ แพ็คใน shop อะซื้อแทบทั้งหมดเนี่ยหมดเหยียบหมื่นนะไม่ได้ถูกนะ หลายคนก็พี่ถูกจะตายมึงหวังอะไรเยอะแยะ หวังเฮียนั่นแหละมึงดูเอาดิ สัตว์กูซื้อแม่งทุกแพ็ค กูซื้อแม่งสี่ห้าแพ็คน้อง คุย เอาหน่อย เฮ้ย โอเค อาร์ ที เอ็น ว่ะ สเปน นึกว่าตอเลส เอาโลเปสกัน ตอเลสโลเปส
หนีไปหนีไปหนีไปปั้มเอ็ม
ใช่ครับทุกคน หนีไปปั๊มเอ็มครับ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเรายังมี เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ กุญแจให้ซื้อ ผมมีกุญแจเท่าไหร่วะ เกือบสามร้อยอ่ะ ใช่ไหมอันนี้ใช้หนึ่งพันห้าร้อย สามร้อย โอเค ไม่ต้องซื้อหรอก น้องผมว่าไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่า คูปองเปิดไปก็ได้แบบของกระหลัวกระหลัวครับ นะครับ ก็ปิดคลิปกันประมาณนี้แล้วกันก็ ตามนั้นครับทุกคน ใครอยากจะเติม ก็เติมดูนะครับ เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาเติมแพ็คใน shop ทุกแพ็คแบบผม นะครับน้องชาย ก็อย่างที่ผมบอกอะราคาแพ็คใน shop ของเซิร์ฟไทยกับราคาแพ็คใน shop ของเซิร์ฟจีนอะ นั่นแหละครับน้อง กูเศร้า อืมฮัลโหล